สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขาหนึ่งตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนั่นเองนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับในทุกช่องทางนะครับที่ท่านได้รับชม วันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับเครื่องยนต์สี่สูบห้าสิบแรงม้านะครับระบบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับคันนี้ปรับเปลี่ยนนะครับยางใหม่ให้ทั้งหมดสี่เส้นกันเลยทีเดียวนะครับผมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับเก็บงานทำสีให้ชุดฝากระโปรงเก็บงานทำสีให้ใหม่นะครับ คันนี้ ใบมีดคานล่างนะครับด้านหลังเป็น อ่า ผานพรวนใหม่นะครับจากค่ายนาซานั่นเองนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนลอยนะครับลูกค้า สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ราคาก็ต่อรองได้เหมือนเดิมนะครับเข้ามาทดสอบขับนะครับราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับใครที่ต้องการหา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับช่วงนี้ นะครับอ่ากำลังจะเริ่มลงงานนากันใหม่นะครับเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับ หารถมือสองไว้ใช้งานนะครับ นี่เลย แนะนำให้มาที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสามสาขานะครับมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ ห้าสิบนี่ก็มีหลายคันนะครับมียันห้าสิบ เอส พี นะครับคันนี้ นำเสนอไปก่อนนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ระบบทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับยางใหม่สี่เส้นใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่จากค่ายนาซานะครับสนใจก็โทรสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ